ทำไมถึงตื่นมาตอนนี้อีกแล้วเนี่ย <sighs> นี่ต้องเลือกระหว่างท้องกับเป็นมะเร็งจริงๆอะเหรอ ใครมันจะไปทำได้กันล่ะ แล้วถ้าท้องขึ้นมาจริงๆอะก็ต้องวางแผนยาวเลย ทำไงดี ทำไงดี อะไรเนี่ย ทำไมถึงตื่นมาตอนนี้อีกแล้วอะ อย่าบอกนะว่า อีกแล้วเหรอ ทำไมทุกอย่างถึงเหมือนเดิมเลยอะ หรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปกันนะ ตั้งสติสิ ในเวลาแบบเนี้ย ถ้าเป็นเหมือนในหนังที่เคยดูมาแล้วก็ต้องเลือกทางเลือกที่ไม่เหมือนเดิม สิ่งที่ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม โอ๊ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ความจริงก็มีความเชื่อเกี่ยวกับยาคุมฉุกเฉินที่ผิดอยู่นะคะ ทั้งที่บอกว่ากินได้แค่2ครั้งในชีวิต หรือที่บอกว่าใช้บ่อยๆก็ได้ ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ การทำงานของยาคุมกำเนิดฉุกเฉินจะทำให้ไข่เจริญช้าลง ยับยั้งการตกไข่ ยับยั้งการฝังตัวของไข่ ทำให้ตกขาวหนืดขึ้น ลดการเคลื่อนที่ของอสุจิ
แล้วจะไม่เป็นมะเร็งแน่ๆใช่ไหมคะ พอดีปีก่อนเคยใช้มาแล้ว2ครั้ง ไม่ทราบว่าจะมีผลอะไรไหมอะ ฉันใช้ยาได้หรือเปล่าคะ
ยาคุมกำเนิดเองก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันค่ะ เช่น ทำให้คลื่นไส้อาเจียน ประจำเดือนมาเร็วผิดปกติ เลือดออกกระปิดกระปอย เจ็บคัดเต้านม และหากใช้ซ้ำบ่อยๆ จะเพิ่มความเสี่ยงการตั้งครรภ์นอกมดลูก และลดประสิทธิภาพการคุมกำเนิดฉุกเฉินในครั้งต่อไปค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะคะ คุณลูกค้ามีเพศสัมพันธ์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
อืม เมื่อคืนค่ะ
โอเคค่ะ ยังสามารถใช้ยาคุมฉุกเฉินได้นะคะ เพราะยังไม่เกิน 72 ชั่วโมง วิธีการใช้ก็คือ รับประทาน 1 เม็ดภายใน 72 ชั่วโมง หลังจากมีเพศสัมพันธ์ และรับประทานอีก 1 เม็ดห่างกันไม่เกิน 12 ชั่วโมงนะคะ
ดีจังที่เลือกมาปรึกษาวันนี้ ไว้เจอกันตอนที่ทุกอย่างพร้อมนะคะ